สวัสดีครับ สาวอุดรหนุ่มหนองบัว มื้อนี้สิมา พามาเที่ยวตลาดน้ำวัดตะเคียนครับ ก่อนสิไปตลาดน้ำก็มาไหว้หลวงปู่แย้มก่อนนะครับ นี่ครับหลวงปู่แย้ม หลวงปู่แย้มเพิ่นก็เป็น คนอำเภอบ้านแพ้วครับ จังหวัดสมุทรสาครครับ นี่เป็นรอบๆวัดครับ นี่ก็เป็นหม่อง ทำบุญลงศพครับแดงๆนี่ครับ หลวงพ่อทันใจครับ มีบรรยากาศในวัดครับผม คนมาทำบุญกันเยอะครับ นี่เป็นประตูลอดโบสถ์ครับ เข้าไปในช่องปากเสือครับ ทางเข้าครับ ทางออกสิเป็นอีกช่องหนึ่งเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับ นี่เป็นประตูทางออกครับ ที่เข้าไปลอดโบสถ์ทางในครับ เป็นมังกรครับ เป็นทางออก ทางเข้าเป็นเสือครับเมื่อกี้ รอบๆครับ วิถีดั้งเดิมครับ ของตลาดน้ำ วัดตะเคียนครับ มีของขายเยอะครับ นี่เป็น ห้องตลาดน้ำของวัดตะเคียนครับ หลายอย่างครับที่ เพิ่นขายครับ แล้วก็มี วิถีชีวิตของ คนสมัยเก่าๆ ครับ เป็นคลอง มีผู้คนมาเดินจับจ่ายตลาดครับ นี่ก็เป็นลำคลอง ยาวเลยครับ เบิ่งรอบๆครับ ก๋วยเตี๋ยวมีหยังขายครับ นี่เป็นบรรยากาศหม่องที่เขามานั่งกินกันครับ อยู่ใกล้ๆกับท่าเรือครับ นี่เป็นผักผลไม้ครับ ผู้คนก็มาเยอะครับ คันบ่ติดโควิดนี่เยอะกว่านี้ครับ เยอะแยะครับทั้งผักทั้งผลไม้ทั้งอาหารการกิน นี่เป็นวิหาร หลวงพ่อธรรมจักรครับ ก่อนที่จะ ลากันครับ เดี๋ยวผมพูดถึงหลวงพ่อแย้มสักหน่อยหนึ่งครับ หลวงพ่อแย้มเพิ่นละสังขาร บ่เน่าเปื่อยครับ มาถึงยุคของเพิ่น เพิ่นได้พัฒนาวัดวาอารามผู้คนเข้ามา ศรัทธานมัสการกันเยอะครับ ฝาก พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่าน เป็นกำลังใจให้สาวอุดรหนุ่มหนองบัวในนะครับ สวัสดีครับ